สุดท้าย
อารมณ์เหมือนเดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์
มาเลยครับมาเลยครับน้อง
รู้สึกไหมว่าต้องลง
ตัวครับ
ใช้ความเปิดรวบนะ
ระวังซอเบตนะครับระวังซอเบตยิงเขา
ตัวเปิดระวังตัวเปิดระวังตัวเปิดกดคิวกดคิว ลงตัวเปิดกดคิวตัวเปิดกดคิวตัวเปิดกดคิว
กดคิวอีกรอบครับ เอ้ย
ไป
ตัวเปิดนอนเอ้ยมันบุกสะพาน3ตัว
ตัวโอเวอร์ไม่มีมานานแล้วนะครับสวยครับผม
ได้ไป
แหนมไอแหนมแหนม
มันได้
แหนมมึง
อะไร
โอ้กูท้อ
อะไรแล้ว ไปเก็บไฟตรงสะพานนี้
เอาบีซีตายเอาบีโฟตายเอาบีโฟตายมันเป็นโอเวอร์มานาเต็มโอเวอร์มานาเต็มโอเวอร์มานาเต็มพีโอพีโอ เออสวยพีโอมันยังมีมานาอยู่โอเวอร์ สวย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 ตัวกัปตันมีมานาเต็มนะกัปตันมานาเต็มกัปตันมานาเต็มกัปตันมานาเต็ม
ดันขึ้นมาเล่นสะพานหน่อย
สวยตายกัปตันตาย
ดันขึ้นมาเล่นสะพานหน่อยดันขึ้นมาเล่นสะพานบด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 ดักหน้าสะพานเลยบดไม่ต้องกลัวโอเวอร์บดถ้าตายเดี๋ยวซ้อน
สวยวอลเกอร์ตาย
ถ้าตายเดี๋ยวซ้อนบดบดดักหน้าสะพานเฮ้ยตัวบุกบุกไป
วิโอมานาเต็ม
ตัวบุกบุกไป
วิโอมานาเต็มวิโอมานาเต็มนะบดบด
เฮ้ยเขาตาย14ตัวเขาตาย14ตัว
สวยสวยเกสวย
เกิดหมดแล้ว
ตัวกับ
เขาตาย14ตัวแต่เขาเกิดหมดแล้ว
กัปตันมานาครึ่งเราลงบ้าน
เพื่ออะไรเนี่ย
รับ
เฮ้ยโอ้โหโดนดึง
รับ
ยุบ
ไรเดอร์เอาให้ไรเดอร์ดูให้ดูอยู่หลังแก้วแรกเราดูอยู่หลังแก้วแรกเรา
สวย
ระวังพงไพ่ระวังพงไพ่เฮ้ยพงไพ่แก้วแรกพงไพ่ระวังพงไพ่หน่อย
ไปเก็บระวังดูอยู่หลังแก้วแรก
ดู
ระวัง
ผมตกอยู่หน้าสะพาน
สวย
มันขึ้นไปแล้ว
ตอนนี้ไปเก็บดูดกลับเก็บทุบ
ไปเก็บทุบกลับมาไปเก็บทุบกลับมาไปเก็บทุบกลับมา
หลังเขามีซอเบตหลังเขามีซอเบตกับลิงนะหลังเขามีซอเบตกับลิงมานาเต็มเลยหลังเขาอะ
เฮ้ยดักโอเวอร์อย่าให้โอเวอร์ยิงบ่อนะดักโอเวอร์ไว้เก็บทุบหล่นก็เก็บ
มีมานาเต็มนะ
ทุบหล่นก็เก็บเออ
มานาเต็มโอ้ย
ไม่เป็นไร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 
ทุบอยู่หน้าสะพานเราโดนเก็บ
อ๋อพี่ตกโดนรวบ
เอ
เอาทุบก่อน
เอทุบก่อน
สะพานนี้
เอทุบก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอา
สวยรอปล่อยไปเดี๋ยวอีเล่นเองเล่นเอง
เออสวย
ให้ตัวดูดเล่นให้ตัวดูดเล่นก่อนทุบไปทุบไปให้ตัวดูดเล่นให้ตัวดูดเล่นให้ตัวดูดเล่น
เขาเอาโอเวอร์เขาโอเวอร์เขามีมานาพี่โอมีมานาพี่มีมานาโอเวอร์เขามานาหมดโอเวอร์เขามานาหมด
จับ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 
อย่าไปทุบมันมานา
เคสวย
ตัวกัปตันมีมานา
อุ้ยตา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 ยดูดหล่นสองอันดูดหล่นสองอันดูดหล่นสองอันแก้วแรก
ดูลนดูลนดูลน
เคเคเค เฮ้ย damage เสาไม่ได้เลยอ่ะมึงเอา damage เสากันหน่อยดิ
เก็บได้ทุบเก็บได้ทุบเก็บได้
เสาอยู่ข้างบนเสาอยู่ข้างบน
เก็บให้อยู่เคแท็กเคแท็กเขาดูดไหม
โดนเตะโดนเตะหน้าสะพานมันหน้าสะพานมัน เตะไปหน่อย
รับเกมรับเกมรับเกมหน่อยรับเกมหน่อยรับเกมหน่อยบอสรับเกมสวย เกมพากลับหลังบ้านเกมพากลับหลังบ้านเลย
เฮ้ยไปเอา damage เสากันหน่อยดิ เน้นเสาหน่อยเน้นเสาหน่อยเฮ้ย
เอาเสา
เขาอยู่หลังบ้านเราทุกเขาอยู่หลังบ้านเราทุกเขาอยู่หลังบ้านเรา
ฆ่าคนได้ก็เอาเสาหน่อยเราเล่นไม่ได้ให้ดูดเล่นให้ดูดเล่น
ต้องไปลุม 1997มานาไม่มีแล้ว
เดี๋ยวผมไปเคลียร์บ่อให้เดี๋ยวไปเคลียร์บ่อให้
ตัวกลางสะพานไม่มีมานาเลย
เอาบ่อหน่อยดิเอาบ่อหน่อยดิบ่อเขาเยอะบ่อเขาประมาณ7-8ตัวเลย
ยิง
ยิงบ่อหน่อย
อย่าปล่อย ไรเดอร์อย่าปล่อยไว้วด
ไปแล้ว
มานาหมดแล้วมานาหมดแล้ววด
เอาได้ไหม
ไอ้แหนมแหนมมึงปล่อยไป ไอ้วิวมีมานานะวิวมีมานานะเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยคนมีดูเคลียร์หน่อยสวย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไปเอาแก้วหลังต่อไปเอาแก้วหลังต่ออย่าช้าดิแก้วอ่ะ
โอริโอมานา
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมากผมได้
สปีดครับระวัง
เราเสาอยู่ข้าง
รอก่อนอย่าเพิ่งอีรอก่อนอย่าเพิ่งอี
ลุยเหลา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 
ไอ้เหล่าแก้วเดียวกันดิ
เหลาเหลา
เหลาแก้วล่างเหลาแก้วล่าง
แก้วไหนเลือกแก้วครับเลือกแก้ว
ไหนวะเนี่ย
เฮียตายหมดบ้านเลยเปรต
ตัวคุณสกายมีมานานะคุณสกายมีมานาครึ่งนึงสกายมีมานาครึ่งนึง
ระเบิด
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
ช่วยพี่โอหน่อย
พี่โอคนนึง
ดูดอ่ะ
ตายแล้ว
ดูลนเก็บดูลนเก็บดูลนเก็บ
เอาไปมาเล่น
เก็บอยู่
สวยตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เจ็บเล่นกับมัน
รอเจ็บเจ็บเก็บรอพี่เกิดรอพี่เกิดวางดูดไว้ไม่ต้องเล่นวางไว้วางไว้เดี๋ยวเล่นเอง
โดนเตะ
ซิกซิกซิกเรามันจะเอาทุบกลับนะเราทุบกลับนะ
ผมแหลกว่ะ
เหลืองบ้านเรา
กลางมาสองตัวกลางมาสองตัว
โอ้มีมานะระวังกดคิ้วสวย
เสาไหนเสาบนเสาล่างวะเนี่ย
ไรเดอร์เล่นไรเดอร์
ไอหมอเอ้ยไม่ใช่หมอดิไอเหี้ยตัวคุณหมอ
ไอหมอเฉยเฮ้ยอะไรอ่ะมึงเรียกไอหมอเลยเหรอทุกวันนี้ผมก็คืน
แหนมเฮีย แหนมแหนมแหนมเหลาที่มึงอ่ะแหนมเหลา
ดูแหนมเรามึงเอาแหนมเราดิ
ตัวเบ็ดที่มีมานะ
เฮ้ยมึงเอาเสาให้ได้กันก่อนเปิดให้ได้ก่อนเฮ้ย
แก้วล่างแก้วล่างแก้วล่าง
ระวังโดนยิงวอลเกอร์มีมานะระวังโดนยิง
เอาแหนมฟาดเอาแหนมฟาด
เก็บอีเลยพี่เก็บ
เออสวย
เอาให้หน่อยไม่ไหวแล้วมานาไม่มีแล้ว
อย่าใส่เสาเจ๊อย่าใส่เสาเจ๊ เจ๊ตีเจ๊ตีมันเจ๊สู้เจ๊สู้มันเจ๊สู้ได้
มา
ไฟลงสองทีหลังไฟลงสองที
เจ๊สู้ได้เจ๊สู้ได้เจ๊สู้ได้
แตกแตก
แตกแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตกดิเอาให้แตกดิ
แตกแล้ว
ตัวที่
ไปเลยสวย
ต้องแปดสองเด้งโดนไปหนึ่งดอกตายหาไปดิ
ไม่เป็นไรผมไปเอามานะ
ไปเอาไปเอาต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อกลางกลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะกลางสะพานเยอะ
ลูกอีเหลาลูกอีเหลา
เอาเรียบร้อยนัดกูล่วงไปแล้วนัดกูไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว
วอลเกอร์มีมานามันเอาทุบกลับเอาทุบขึ้นมาวอลเกอร์อะตัววอลเกอร์เจ็บเจ็บ ตัววอลเกอร์มันมีทุบระวังโดนทุบกลางสะพานวอลเกอร์มีทุบระวังโดนทุบกลางสะพานวอลเกอร์มี
ถอยเล่นถอยเอาอีกถอยถอยเก็บดูดเล่นถอย
ฝากงานเรา
ไฟไม่อยู่
ใช่เป็นห้องแถวด้านในตรงซอยหนึ่งครับ
สวยไรเดอร์ไรเดอร์อย่าพาแพ้มาไรเดอร์
ยิงครับคนไทย
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ซอยผมอยู่ด้านหลัง
ยิงวนยิง
สะพานหน่อย
ยิง
วงไฟไปนะวงไฟไปนะ
ห้องเท่าไหร่
มีลูกเจอสะพาน
สะพานเยอะสะพานเยอะไปดักสะพานไปหน่อยไปบุกสะพานไปหน่อยสะพานเยอะมากเลย
สะพาน
วอลเกอร์มีมานาว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย
ไปช่วยไรเดอร์ไปช่วยไรเดอร์
เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อยเอาบอลเขาหน่อยเอาบอลเขาหน่อย
อ่ะเหี้ยโดน
บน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 ไปดิโอดัสไปดิโอดัส
เจ็บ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 ไปยิงบนกูบอกไป
ดูอยู่หลังบ้านนะ
5 นาที
เจวิ่งบนได้ลงเจวิ่งบนได้ลง
ไปเก็บของมาดิไปเก็บของมาไปเก็บของมาดิไปเก็บของมาดิ
เก็บบอกแล้ว
เออต้องแบบนี้เจ๊ขออีกรอบนึงเจ๊สวยเออเจ๊สวยมาก
รับดู
หลังบ้านจะหมดแล้ว
สวยเฮ้เจ๊เหลาเจ๊เหลา
ช่วยด้วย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 ไอ้สัสกูตายดูตกเลยไอ้สัสเอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่โดนเมียด่า
เรามีหลังอ่ะ
เหลาเหลาเลยเหลาเลยใครก็ได้เหลาไอ้เหี้ยโดนเมียด่าเหลาเร็วโดนเมียด่าเหลาเออเหลาเหลาให้ตายเอฟเขา
อุ้ยอุ้ยกูตายอุ้ยกูตายอะไรวะไอ้เหี้ยโดนเมียด่าอีกไอ้สัส
เร็วเร็วเร็วเดียวแล้วเหลาโอเคเออเหลา
เฮ้ยบุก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 16 คนบุก16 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 คนบุกเลยบุกให้หมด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 เลยบุกให้หมดเลยบุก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 ให้หมดบุกให้หมดบุกให้หมดแล้วบุกให้หมดแล้วบุกให้หมดบุกให้หมดแล้วบุก16 คนบุก16 คนแล้วเร็วเร็วบุกให้หมดเร็ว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 บุก16 คนโอ๊ยไอ้สัตว์เลยเร็วไม่ต้องกันแล้วบ้านเราไม่ต้องกันแล้วบุกเลย
อีไม่ทันว่ะ
เฮ้ยเขาโถมป่ะไอ้เหี้ยเขาโถมหมดเลยเอ้ยชิบหายแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวบุกบุกบุกเร็วบุกเร็วไอ้แตกไอ้แตก
วอจบแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย